ปลากระพงเราประมาณ ครึ่งกิโลได้นะ อ่าใส่น้ำลงไปครับ น้ำสักหนึ่งลิตรนะ น้ำสักหนึ่งลิตรก่อน อ่าประมาณหนึ่งลิตรก่อนครับ ตั้งน้ำเดือดครับ สี่ช้อนนะครับหนึ่ง สองสี่ช้อนพูนๆนะ หนึ่งสอง สาม อ่า สาม สักสามครึ่งก็ได้ครับ อ่าอีกนิดนึงนะ ถ้าเครื่องน้อยไปก็ จะทำให้ไม่อร่อยนะ จะคาวไป อ่าต่อไปเราก็ใส่กะปิไปสักหนึ่งช้อนครับ กะปิ ประมาณหนึ่งช้อนนี้ครับ คนให้เข้ากันเดี๋ยวนะ สักสองช้อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวปลาสุก เราต้องปรุงรสไว้ก่อนครับถ้า ถ้าใส่ปลานานปลาเนื้อจะเละนะ อ่าใส่ น้ำปลาลงไป ทีนี้น้ำตาลปี๊บสักหน่อยครับตัดตัด อ่า น้ำตาลปี๊บสักเท่านี้อ่าอุ้ย กระเด็นเลยครับ น้ำตาลปี๊บ ประมาณเท่านี้พออ่าผงชูรสนะครับ ตอนนี้กล้องกำลังบันทึก กำลังเดือดอยู่นะ เดี๋ยวเราชิมรสก่อนครับ ปลาสอง ถ้าเกิดยังไม่มีรสก็ เติม <coughs> โอ้ก็ไปกับเติมเกลือได้ครับ ใส่ปลาลงไปครับ เป็นปลากระพงครับวันนี้ใส่ปลาลงไป นี่ ให้จมนะครับ กดให้จม อืม เดี๋ยวรอปลาสุกนะครับ สักแป๊บนึงนะ ตอนนี้เดือดเลยนะ คงสุกไม่นานนะ แป๊บนึง ตอนนี้เราจะใส่อ้อดิบไปเลยนะครับ เพราะว่าปลานี่เดี๋ยวจะสุกแป๊บเดียวนะ ใส่ลงไปเลยครับ ปลาสุกไม่นานนะครับ อ้าวเทลงไป เดี๋ยวมะนาวเราใส่ตอน ปิดไฟนะครับ ความเปรี้ยว เดี๋ยวมาปรุงรสกัน เอาละตอนนี้เราใส่ออดิบไปแล้วนะ รอสักครู่ รอเดือดอีกแป๊บนึงครับ ปลาก็ เริ่มสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวรอ ให้อ้อดิบ จมน้ำอีกนิดนึงครับ ทีนี้เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราชิมรสอีกทีนึงครับ ตอนนี้เริ่มสุกแล้วนะ เดี๋ยวลดไฟลงหน่อยครับทีนี้ เดือดแล้วเนาะ ลดไฟลงหน่อย เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ ดูเนื้อปลา ชิ้นสวยชิ้นสวยๆอยู่ ทีนี้ชิมรสก่อนครับ ความเค็มได้ที่ เดี๋ยวเราใส่ น้ำมะนาวครับเดี๋ยว ตอนนี้เบาไฟครับเบาไฟ ใส่น้ำมะนาวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช้อนก่อนครับ น้ำมะนาว สี่ช้อน น้ำมะนาวยังไม่ถึงเลยครับ <coughs> ตักเสิร์ฟแล้วนะครับอ๋อตอนนี้ <coughs> เอาเนื้อตรงนี้ก่อน นี่ครับ เนื้อสวยๆนะ อืม ก็ดิบประมาณนี้น่ากินครับ ถ้า เราใส่ก่อนนี่มันจะเละเลยนะ อ่า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนื้อปลาโชว์นะ ข้างบน อืม ปิดแก๊สนานแล้วนะครับ นี่คือแกงส้ม ปลากระพงขาวนะครับ นี่